Yeah man one step. โอ้ยเอาเตียเตียเตีย
Nice.
Last player standing.
โอ้ย อุ้ยไอ้โดนแบนโดนแบน
และนี่คือเสียงจากสิริ เมื่อคิวล่าเป็นสปอนให้คลิปนี้ใช้โค้ด foxz สาม jun สองศูนย์ศูนย์ เป็นส่วนลดรีบใช้ก่อนโดนเลิกสปอน ขอบคุณ
อัตตาบอมเฮ้ย I don't have dog sorry I buy bird
Dog.
Kill B.
You going back?
Help help โบ
And
อ้าว
Oh, two, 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 two way pushing.
Last player standing.
Kill zero.
โอ้ยเออถ้าผมซื้อหมาไม่ออกทำไมมันกลายเป็นนกวะไอ้โดนกูด้วย
Kai A man.
นี่ไงกูรู้ทันในพวกควันอย่างเงี้ยมันทำอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
One art.
Pushing, pushing. Yeah, yeah, yeah.
Border, border, border.
Two, two, two.
One enemy remaining.
Oh.
Time to hunt. Hawk out! Blinded. Enemy B.
On this.
Obscuring vision.
No backside, no backside.
Take spike, Sky.
Give give me give me โอ้ you ทำไมเราเป็นกูอ่ะ
그러니까.
You should run.
Heaven. Heaven kill.
One link.
แบดแพนแบดแพนนะ
Spike planted.
조렌카, 조렌카.
Bye bye. Oh.
Link Astra.
Two, two, two.
I flash I flash
Oh, two link, two link, two link.
Hey, blind.
Calm down Calm down.
One tap. Yeah, man, one tap.
Oh!
They talk about my one tap. One more. ไม่มี
Yo.
โอ้ย
One
เอาเตีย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 
Nice.
seek them
Last player standing.
โอ้ย
What's B? What's B?
One enemy remaining.
What's B?
ชิบะ Easy catch of my life, man.
City, city.
Spike planted.
Easy.
So good.
Take bomb, Asta. Asta, take bomb now.
Oh, one more B. Guys, go away.
Pardon up, girlie.
Oh, hi.
One enemy remaining.
Go go
โอ้ย
B last B.
แล้วทิ้งกูเลยแต่ละคนใน
Louis.
Window. Ah, shut up, shut up.
นีออน come on
Need a drop.
คิวทำวัน
Gotta go.
อุ้ย ไอ้โดนแบนโดนแบนโดนแบนเลย เอ้ยโดนแบน โดนแบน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  พิมพ์ไม่ได้แล้วพิมพ์เจ้าที่มาโดนแบนเลย ถึงสามทุ่มหรอเอ้ยแล้วกดไมค์ไม่ได้ด้วย ไอ้ชิ ไม่ได้ยิงนะเว้ยยูซูเปอร์สตาร์โหมดเปิดโดยที่ไม่ต้องเปิดมีคนเปิดให้ โอ้
I'm stunned.
เพื่อนว่ากูดึงเรามั้งไอ้ยิงได้ไม่พูดอะไรอ้าว นี่อะดึงไปเดะ
No, nice.
We're good. Shock it. Hawk out. Blinded. There.
Main.
My ult's ready.
Two side, two side. Don't go, don't go, don't go. Two side, two side.
Two side, two side, two side.
โอ้โดนแบนสองชั่วโมงเออโดนแบนสองชั่วโมงเออ พูดใหม่ไม่ได้เออกลายเป็นคนใบ้เออ กลายเป็นคนยิงเออเพื่อนๆงงทำไมสกายยิง
เอ้ย
Two link.
Hawk out. Blinded.
Shotgun. ดีแล้วออดก็ดูดีแล้วออดก็โชว์ระบบ มึงเอาเวลาไปทำระบบไอ้นี่ไหมเออมึงทำระบบ replay ได้ไหมมึงอย่ามาทำระบบนี้เลยเลยออดเพื่อนไปทำระบบ replay ไป ระบบ replay อ่ะค่อยทำ
One enemy remaining.
Oh,
Yo.
เออโดนแบนเก่งขึ้นเลยกู แล้วสกายพูดภาษาอะไรเนี่ยมึงพูด yes ได้ไหมมันหลาดิโอเพื่อนจะเข้าใจไหมเนี่ย yes ไม่เอาหลาดิโอ อ่าทีนบมึงเป็น no no มึงเป็นนบ วางน้องจอยนะน้องจอยหาย
Yeah. Go, go. One this, one this.
I'm blind.
One more. Nice.
Nice.
Winnable, winnable.
อย่าพูดคำนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ win ไอ้ไซเฟอร์ ตั้งแต่กูเลิกพูดเกมก็ดีขึ้นเยอะแล้วหรือกูต้องเลิกพูดวะ
โบเลอร์ เอาไหนมัน
Inside.
Only.
Oh, one more main.
Spike down A.
K J was B.
One enemy remaining.
Was B, was B.
I think one more. Oh, city. Ace, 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 ace.
Maybe Sheriff?
Oh.
Ooh, Sky.
Reloading. Match point.
พูดอะไรไม่ได้ อยากคุยกับเพื่อน
In, inside, inside. Eh, planting.
โอ้ไอ้เหี้ย
Planted.
No.
โอ้แม่งยืนในควันด้วยกัน
Two side, two side.
บ้าหรือเปล่า
One enemy remaining.
One more side, side, side.
โคตรอย่างเท่
โอ้ตัวปลอมไอ้สัส
Last player standing.
Oh, here.
ตัวปลอมหนูยืนเดินลงพื้นอุ้ยเหี้ย
โอ้
ไอ้สัส
ไว้ไหมไว้ไหมไม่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 
อุ้ย
Maybe.
ไม่
Okay.
ไม่ไม่ไม่เอ้ยรอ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 
ไม่ให้เอ็ด
Nice,
ขอแย่เอ็ดนะจ๊ะ
Defenders win.
เออเฮียมึงงดใช้ไปเออกูว่าจริงแล้วถ้ากูไม่ถ้ากูไม่เอาปากพูดเยอะแล้วกูเล่นอย่างเดียวอะไม่ง่ายกว่าเกมนะแต่พอกูเอาปากพูดไปด้วยเล่นไปด้วยแม่งหายเลยมีขุยเอ้ยหรือต้องเลิกวะหรือต้องเลิกใช้ปากเล่นวะเฮียนี่หลอดกำลังแบะเอ้ย